Hola.
สวัสดี สวัสดี
Buenos días.
สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า
Buenas tardes.
สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนบ่าย
Buenas noches.
ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์
¿Cuál es su nombre?
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร
Me llamo.
ฉันชื่อ ฉันชื่อ
Lo siento, no te he oído.
ขอโทษ ฉันไม่ได้ยินคุณ ขอโทษ ฉันไม่ได้ยินคุณ
¿Dónde vives?
คุณอาศัยอยู่ที่ไหน คุณอาศัยอยู่ที่ไหน
¿De dónde eres?
คุณมาจากที่ไหน คุณมาจากที่ไหน
¿Cómo estás?
คุณสบายดีไหม คุณสบายดีไหม
Bien, gracias.
สบายดีขอบคุณ สบายดีขอบคุณ
¿Y tú?
แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ
Encantado de conocerte.
ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก
Que tengas un buen día.
ขอให้เป็นวันที่ดี ขอให้เป็นวันที่ดี
Hasta luego.
แล้วพบกันใหม่ แล้วพบกันใหม่
Hasta mañana.
แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้
Adiós.
ลาก่อน ลาก่อน
Por favor.
ได้โปรด ได้โปรด
Gracias.
ขอบคุณ ขอบคุณ
Sí.
ใช่ ใช่
No.
ไม่ ไม่
Habla despacio.
พูดช้าช้า พูดช้าช้า
Repite, por favor.
พูดอีกครั้งได้โปรด พูดอีกครั้งได้โปรด
Otra vez.
อีกครั้ง อีกครั้ง
¿Qué has dicho?
คุณพูดว่าอะไรนะ คุณพูดว่าอะไรนะ
No entiendo.
ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ
¿Entiendes?
คุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหม
¿Qué significa?
หมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไร
No lo sé.
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้
¿Hablas inglés?
คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
¿Hablas español?
คุณพูดภาษาสเปนได้ไหม คุณพูดภาษาสเปนได้ไหม
Sí, un poco.
ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
Nos vemos en el próximo video.